โต๊ะกับเก้าอี้ลงไปได้อะ
สวัสดีครับ แฟนๆของเตะจุดโทษปรีวิวฟุตบอลเจอกับผมทูซ่าคอลัมนิสต์หนังสือพิมพ์สปอร์ตพูลรัสซาซ็อกเกอร์วันศุกร์ที่ สิบหก มกราคม ซึ่งโปรแกรมฟุตบอลยังเข้มข้นต่อเนื่องนะครับ และบทวิเคราะห์วันนี้ไปกันที่ หนึ่ง คู่ของศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีเป็นเกมระหว่างปิซ่าเปิดบ้านพบอตาลันตา น้องใหม่ปิซ่าตอนนี้ฟอร์มการเล่นตกลงยาว นักเตะคุณภาพเป็นรองเล่นกันแบบไร้ความมั่นใจและเห็นชัดนะครับว่าแท็กติกการทำทีมของกุนซืออันเบโต จิราดิโนยังยืนระยะไม่ได้เกมรับมีปัญหายามเจอทีมที่เกตบอลเกมรุกจัดจ้านวันนี้รับมือกับทางอตาลันตาซึ่งพอเปลี่ยนกุนซือจากอีวานยูริชมาเป็นรัฟฟาเอเร่ ปันดาริโนผลงานฟอร์มการเล่นดีวันดีคืนนะครับภายใต้แท็กติก สาม สี่ สาม เกมรับเหนียวแน่นแดนกลางลงตัววิงแบ็กตอบโจทย์และแนวรุกไม่ว่าจะส่งใครลงมาก็สามารถทำผลงานได้ดีการเข้าทำหลากหลายนะครับแม้จะมาเยือนนะครับแต่ดูแล้วทรงนี้เข้าทางนะครับภายใต้รูปเกมที่น่าจะเปิดรายการผมมองว่าทีมเยือนจะสามารถบุกมากำชัยได้เชียร์อตาลันต้านะครับในคู่นี้